กราบสวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้นราเมงไมครับแล้วก็เตนะครับผม วันนี้พวกเรามาถ่ายใน map เซิร์ฟเวอร์ของอะไรเดอะไฮที่เรามาเล่นวันนี้Bedwar นะครับผมโอเคมาถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลย ใช่
ผู้หญิง
โอเคนะครับผม จะบอกว่าพวกผมเล่นกากนะครับผมถ้าเล่นผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษนะครับ นี่ครับ คนนี้คือรามนะครับ ส่วนคนนี้คือเตนะครับคน skin ชาวบ้านเนี่ย โอเคมาเริ่มแล้ว โอ้ย map ไม่โหลด โอเค
เล่นไงวะ
เก็บตังค์ป้องกันเตียง
เล่นไงวะ
อะไรวะ
เก็บตังค์แล้วก็ป้องกันเตียงไป
เก็บตรงไหนอ่ะ
ผมนี่เนี่ยไอ้พวกเหล็กเนี่ย บอกว่าผมเคยเล่นมาแล้วนะ แต่ว่าผมไม่เคยเล่นในเซิร์ฟเดอะไฮนะ ชุบ
ไม่บอกว่าที่ไหนมันไปเจอ ฮะ
นี่ฟังเหล็กเว้ย
ซื้ อบล็อก เอาบล็อกหิน2เพชรเลยเหรอ โห อุ้ย อันนี้ item ค่อนข้างแพงนะครับผม อันนี้เล่นยากละ ต้องป้องกันเตียงขั้นโหสุดยอด
ไม่ใช่เลยนะ
ไม่ถ่ายคลิปเอง
อุ้ย สีแล้ว
คืออะไร
เฮ้ย มีคนมา มีคนมา ใครวะเนี่ย เพื่อนเรา โอเค เพื่อนเราไปเอาเพชรมานะครับทุกคน สวยป้องกันเตียงไป เดี๋ยวผมไปเอาเพชรแป๊บนึง โอ้ย โอ้ ไป โอเคครับผมได้เพชรแล้วผมก็ชิ่งนะครับผมไม่อยู่แล้ว
เอ้ย
เฮ้ยสวยสวยสวยใครตีใครตีเตียงแตก
ไม่รู้ไม่รู้
อ้าวมึงโดนมึงไปสู้มึงไม่รู้เหรอเนี่ย
เหลือกี่ทีม
เหลืองตายยังเหลืองตายยัง
ได้หมดแล้ว
เฮ้ยไปฟาร์มของทีมเหลืองเร็ว เหลือทีมเรากับทีมสีฟ้าตอนนี้ อุ้ยมึงเอาขโมยเสียงเตียงแกะเอ้ยขนแกะมาด้วยเหรอ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผู้ชมค่อนข้างมีไรประโยชน์ โอเคมา
โอ้ขี้โม้ว่ะยังไม่ได้ไปเอาไปกินเลย
ผม ได้แล้ว
เฮ้ยจริงจัง คนอื่นแม่งสู้กัน ทางบ้าน
โห อันนี้โคตรบิ๊กเตียง วางมั่วๆไปก่อนให้มันดูสวยงาม ตามท้องเรื่อง โอเคไปต่อ ว่าผมจะไปบุกทีมอื่นแล้วนะผม
โอ้ย
ไอ้รามไอ้รามถอยไอ้รามถอยกูมาแล้ว
สีมา
เอ้ยสวยสวยสวยไอ้รามไอ้ราม
แล้ว
ไอ้รามกูมาแล้วกูมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยรามช่วยกูช่วยกูรามรามรามเข้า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  สวย เอ้าไอ้รามตัวแตก
โอ้ย
เอ้า ไอ้รามไอ้รามเน็ตหลุด
ไอ้ลูกแฟน
<laughs> ไอ้รามเน็ตหลุด ตายเลยไอ้รามเน็ตหลุด
โอ้ย
<laughs>
เยอะ
ไอ้รามเดือดรามเดือด
สงสัยไม่ไหวแล้วจังหวะนี้
เยอะเน็ตหลุด
อุ้ย
ถ้าเกิดตายเนี่ยไอ้พวกเหล็กกระทอง ที่
ไอ้กูตกอีกละ
หายละ
ถ้าใช่มันจะหายไปแต่ว่าเราจะยังเกิดใหม่ได้
ไอ้กูเข้าใหม่ได้ปะ
ไม่ได้ดิมึงหลุดไปแล้วอ่ะ
เข้าใหม่ไหม พรุ่งนี้หรือว่า
เขาดีใจเลย
มาระเบิดมันมาระเบิดสีฟ้ามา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 เร็ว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  สีฟ้ามาสีฟ้ามาโอ้โหโอ้โหโอ้โหสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้โอ้โห เฮ้ยโอเควาร์ปละ
มาแล้ว
แล้วเราได้อยู่กับใครวะเนี่ยเฮ้ยผู้หญิงได้อยู่กับผู้หญิง
สีฟ้า
ฟิก เตอร์ช่าง
แบบ ผู้หญิงแล้วแม่งเนี่ย แล้วแม่งตัวละครจริงแม่งเป็น นิกเป็นคนผิวดำเล่นกล้าม
โห โห ฝันสลายเลยอะ
หัวเราอ่ะ
ไอ้รามไอ้ราม โอ้โหโอ้โหโห
อืม อืม ไม่ได้หัวเราะตัวโอละแม่งหัวเราะ
โอเคแล้วผมคุณผู้ชม
คุณตีค่ะ
รอบสองนี้เหมือนเราจะได้แมปอะไรสักอย่างนะครับ ตะกี้นะครับผมไม่ค่อยได้ลุยเท่าไหร่วันนี้ผมจะมาลุยกัน ส่วนผมจะฝากให้คุณเต
ไม่แบบโคลาเซียมเนี่ย
กันบ้านแล้วกันนะโชคดี โอเคไปลุย แต่ก่อนอื่นต้องไปซื้อบล็อกก่อนนะครับไม่มีบล็อกเลย
ก็เมื่อกี้เราชนะหรือเปล่า
ไม่ชนะแพ้แบบราบคาบโอ้โห เฮ้ยไอ้ลามเอาไอ้ลามเหรอไอเตโอเค
เหลืองมา
ใช่เหรอ เหลืองมันมาเอาเพชรเปล่ามันอาจจะไม่ได้มาบุกเรา
เหลืองมา มาแล้ว
งั้นรอกูแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
ไหนเหลืองมึง มันมาเอาเพชรไอ้เหลืองมึงก็มั่วไปเรื่อยเห็นไหมมันฟาร์มเพชรอยู่
แล้วแบบ
เฮ้ยแต่มันได้เพชรเยอะกว่าเราแล้วเราไม่ได้ละมันเราไม่ได้แล้วไม่ได้มันได้เพชรเยอะกว่าเรา ต้องเอาละ ไปใครจะไปทีมเหลืองกับกูบ้าง
ขอดาบก่อน
รอแป๊บรอแป๊บ
โอ้ ไม่พอไม่พอ ไปไปไปฮะ
มึ งก็ใช้ดาบหินดิ มักใหญ่ไฟสูงเพื่อ
ก็เรา
ตอนนี้ค่อนข้างแน่นหนา ขึ้นมาแล้วนิดนึง
เอาสีเหลืองบ้าง
เฮ้ยสีเขียวเตียงแตกครับจังหวะนี้ ไปสีเหลืองเฮ้ยแต่ให้คนหนึ่งกันบ้านนะไปกับกูไอรามมา
เอากูทุบทางทิ้งแล้ว
นี่ทางนี้ไอ้เหี้ย
เอา ทุบแล้ว
โอ้ไอรามแล้วทุบเพื่อ เอาเหลืองมาแต่เหลืองมันมีชุดครบเซตเลยนะเราฟาร์มเพชรก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปบุก เราเป็นพันธมิตรกับมันไปก่อนไหม
กูได้ มา5 อันเนี่ยกระโดดดีๆหน่อยนะ
เฮ้ยไอเหลืองไอเหลืองเอากูไอเหลืองเอากูเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอเหลืองเอากูเร็ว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 เอาเหลืองเอาเหลือง มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันบุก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 รอกูแป๊บนึงกูเอาดาบก่อน
ดีทันที
เฮ้ย
ใครมันกรีดวะเหี้ย โอ้โห เฮ้ยไอเหลืองแม่งครบเซตจัดอะ
เฮ้ย
แล้วผู้หญิงทีมเราหายไปไหนวะน่ะ
ตายแล้ว
ไม่มีความ ไม่มีการยอมแพ้อยู่ต่อให้ได้
โอเคกูได้แอปเปิลทองละมา
โอ้ย
เฮ้ยเฮียได้แล้ว
เหล็ก20ก้อนเพื่อซื้อเกาะ
เฮีย กี่ก้อนโอ้โหเยอะจัดเยอะจัด
เคมาพร้อมละลามไปบุกเลย
โอ้โหดาบผินนะ
เออไหวเราใจสู้ อุ้ย
สู้ไม่ไหว
ไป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 วางวางวางบล็อกวางบล็อกไปวางบล็อก เฮ้ย อย่าใจสออย่าใจสอไอ้รามอย่าบังกูกูมองไม่เห็นทางโอ้โห ได้เพชรละได้เพชรละไอ้รามเอาเพชรไปเก็บก่อนเดี๋ยวกูไปสู้เอง เอ้ยมันมามันมาไม่ต้องละไม่ต้องละมา ไหวแค่ไหนก็ไหว เข้าเลยเข้าเลย
ไหวเหรอ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยอ้า
หนีก่อนหนีก่อน
เดี๋ยวกูมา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 โอเคกูมาแล้วไอ้เตเตช่วยหน่อยช่วยหน่อย มาแล้วมันมาแล้ว
ตัว เพชรมาไว้
กูโดนกูกระโดดตกตายเหี้ยอย่างนี้ เฮ้ยนี่ไงกูได้ละชุดเหล็กมา
ไป ไป
ไปเหี้ยรอแป๊บนึงดิ
ไป ไป
ไม่ได้วะไปไปไป
ได้เป็นหมื่นเลยนะพี่
เกลียดแล้วกูไม่ตีแม่งแล้ว
ทำไมวะ
ต้องหาสีแดง แม่งเยอะอะคนเยอะ
เอ้ยมันมาปะเนี่ยมันยังไม่มาเรามีกันอยู่กี่คน3คนอีกคนนึงไปแล้ว ตอนนี้มีแค่ทีมเดียวที่ตายเอง
โอ้ย
ไปหาเพชรดิไปหาเพชรดิใครได้ไปหาเพชรหน่อย
ไอ้ตรงข้างๆสีแดงคืออย่างเยอะอะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยสีแดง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 เฮ้ยเตียงแตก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  วิ่ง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 หนีหนีหนีไม่สนแล้วไม่สนแล้วหนีหนีหนี
สักทำเพื่อนกู บางเรือจอนนี้ดีกว่า
<laughs>
เป็นตัวดิ้งเลยอ่ะกูจะดิ้งเลยอ่ะ เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมา
จังหวะนี้
กูจัดการ
ผมสวน
โอ้โหวิ่งดีครับจังหวะนี้คุณผู้ชมรออะไรล่ะ
ตั้งทีเลยกูตายแม่ง จังหวะนี้ต้นเราจัดเอาจัดเอาจัด
ว้ายมันตามมาตอนไหนวะ
ซิกแซกซิกแซกไอ้ต้นไอ้ต้น
ว้า โอ้เอ้ยเหลือใครไหมเนี่ย
ไม่เหลือคน ใช่ปะวะ
<laughs> ไม่เหลือแล้ว เอ้ยยังเหลืออยู่ปะเนี่ยยังเหลือทีมเราอยู่ป่ะไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วอีกผู้หญิงออกแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับใครบ้าง3 คนอีกแล้วเหรอ ขอปุ๊บได้ปั๊บเลย เดี๋ยวไปเอาเพชรให้นะไม่ไป ไอ้รามขอเล็กหน่อยเดี๋ยวไป
มึงต่อบล็อกไงวะ
ไอ้รามขอเล็กหน่อยขอเล็กหน่อยฮะ
มึงต่อบล็อกไงวะ
ต่อบล็อกไปเรื่อยๆก็ย่อแล้วก็วางแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆไอ้รามขอเล็กหน่อยขอบล็อกจะไปซ้ำบล็อก
ต่อบล็อกให้เป็นทาง
โอเคต้องฟาร์มเองนะ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยกันเตียงด้วยนะฝากด้วยเดี๋ยวกูไปเอาเหล็กให้เอ้ยเพชรให้ เฮ้ยแต่มันต้องใช้เหล็กเยอะนี่หว่าเราแบบ ขอเหล็กหน่อยขอเหล็กหน่อยอีกสองก้อนอีกสองก้อน โอเคได้ละ ไป อาจจะขัดใจฝีมือผมผู้ผมนิดนึงนะครับ ต้องขออภัย โอ้ยังไกล เฮ้ย มันตีเตียงกันไวจังวะตานี้
เงื่อนมาเหรอ
โหโคตรไวอ่ะ จบเกมเลยเหรอสีฟ้าตายแล้ว ฝากกันบ้านด้วย
แต่มากูทำ
มึงเอาบล็อกหินได้ไหมเนี่ย โอเคมาแล้วกูได้เพชรคนแรกเว้ยอีกทีมหนึ่งยังไม่มา สวย มา
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยไอ้รามมีบล็อกป่ะกูขอบล็อกหน่อยมันกลับไม่ได้ หรือกลับได้วะโอเคได้
เอ้า
เฮ้ยโอ้โหเกือบเรื่องตะกี้ครับผู้ชมลื่นขนแกะเล็กน้อยไม่เป็นไร เย่ได้เพชรละไอ้รามฝากฟาร์มเพชรด้วย หรือกลับมาแล้ว เฮ้ยกดผิดโอเคมาไอเต้มากูได้บล็อกหินละ ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับตะกี้
เพชร เออ
อุ้ย
เออ
กินทีมแตกแล้ว อะไรวะ
ครับ
สีเขียวมาเหรอ
เฮ้ยสัตว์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 
จะตายแล้ว
สู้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 อย่ากลัวอย่ากลัวเราไหวเราไหว
บอก
เราไหวเราไหวมันเอาเตียงมันเอาเตียงมันจะเอาเตียงมันจะเอาเตียงมันขโมยเหล็กอย่างเดียวเลย ไอ้ลาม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 ดาบมึงอะ โอ้ยไม่ตีแม่งไม่เข้าเลยอะอะไรวะเนี่ย
จับเหรอ
โอ้ยกูตายไอ้ลามฝากด้วย
ตีมัน ยาก
โอ้ยโอ้
ย้ายมันย้ายมันได้ใจ
ย
ตีมันไม่โดนเลยวะ
โอ้ยเบสเบสตายแล้วไปแล้วไปแล้วเตียงแตกเตียงแตกหนีหนีหนี
ตาย ตาย
โอ้โห
เตียงแตก เตียงอยู่กับใครอ่ะ
เตียงแตกแล้วพังแล้ว
ทำไมอ่ะ
โดนมันทุบตายแล้ว
หนีดิสัตว์
เหลือไอ้สีแดงสีเดียวเนี่ยที่เตียงยังไม่แตกเนี่ย
หนีจนวันตายหนีจนวันตาย ไอ้ต้นรอกูด้วยไอ้ต้นไอ้ต้น
ไม่ไอ้เต้ไอ้เต้ไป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  let's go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  เลยแล้ว อ้า
พวกเราขาชิบหายเลย
แม่งตานี้จบไวที่สุดแล้วในบรรดาทุกตา ไป
มาตอนนี้จะไม่ก่อร่างสร้างตัวแล้วกูจะ
กูจะไปหา
จะเป็นนักรบบางระจัน
กูจะไปหาเพชรแล้วอะนะ แต่ไม่รู้นะผมว่า
ไม่ดับ
ผมจะรอดมาได้หรือเปล่าแต่ว่ามั่นใจว่าน่าจะไม่รอด ด่านเดิมปะเนี่ยค่อนข้างด่านเดิม หรือไม่ใช่วะไม่น่าใช่
พอไม่พอ เตียงไม่มีใครทำมันวะ โอ้โห
ก็ทุกคนไปเอาของหมดเลย ตอนนี้เน้นบุกครับไอ้ราม
งั้นไม่ต้องการเตียงนะ
กันน่ะดีแล้ว
ที่กับ
อย่างน้อยก็กันไว้สักระดับหินได้ก็พอ
คนแก่ไป
ปักบัวระดับโลก ปุ๊บปั๊บเรียบร้อย
เอาไอ้เตเพชรกูไปเลยไปเลย
ปุ๊บปิ๊บเรียบร้อย
เดี๋ยวฟาร์มเพชรรอ ไปเลยไปเลย อ่ะ ไอ้เต กูเพิ่งตื่นเต้นในตกลงไปได้
นี่ไงปุ๊บปั๊บเรียบร้อย ไม่นานนักรบบางระจัน
ค่อนข้าง เพชรไม่เกิดนะครับเพชรเกิดช้ามาก
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยผมเห็นทีมเหลืองนะครับ
ไม่มีเหล็กจะเสีย
เหลืองหรือเขียววะ เออช่างแม่งมัน ทีมเหลืองบุกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมน้ำเงินอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนแม่งเก็บเพชรมาเยอะจัดได้ไงวะ เพื่อนแม่งไปขโมยเพชรมาจากทีมอื่น
กินแบบนี้เลย
เคมากูมาแล้วเตมาพร้อมกันหินละ
ฮะ
เตียงหินมาเสิร์ฟแล้วจ้า ไอ้รามไอ้รามช่วยทุบบล็อก
ไม่ต้องการหินหรอก
ช่วยทุบบล็อกช่วยทุบบล็อกหน่อยช่วยทุบบล็อกหน่อยกูจะ กันเตียง
ให้ สาวางเนี่ย
ก็กูบอกว่ากูจะกันด้วยหินมึงยังไม่ต้องวางด้านใน
อะไรอ่ะ
โคตรกากเลยรามเว้ย มักใหญ่ไฟน้อยจัง ไอ้รามอย่าเพิ่งโกบใจเย็น เราได้บล็อกมาเยอะละ
ไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเตียงมันแตกไอ้รามมึงเห็นแกเพื่อนร่วมทีมด้วย
มันป้องกันดีสุดแล้วขอนแก่นเนี่ย
โห มึงพูดมาได้ตรงไหนเออ
มันขุดยากไง
โอ้โหเขามีขวาน
หรือเปล่า
ก็จบแล้วปะวะ
ไม่มีหรอก
โอ้โหไม่มีหรอก ไอ้รามเอาขนแกะมาถมด้วยให้มันดูเนียนๆอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
มีอยู่
อย่าเพิ่งถมด้านบนอย่าเพิ่งถมด้านบนถมด้านข้างไปก่อน
นี่
ด้านบนกูจะวางอีกชั้นหนึ่งเพื่อความแน่นหนา รับรองว่าศัตรูหาไม่เจอ หรือเปล่า
อ้าว
เหี้ย
เสียงใครร้อง อ่ะใครล่วงวะ
โอ้โหเอ้ย
โอ้เลยปวดเหนื่อยอ่ะ
แม่งโอ้ยตกเลย
คนเล่นเบสบอลหน่อย
ไอ้รามมา
อุตส่าห์สู้
มาถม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 ไอ้รามมาถม ถมเลย โคตรใหญ่ ประกันแน่นหนาจัด ถมไม่หมดนะให้มิดเลย
นี่กูนี้กูไม่ตกนี่
มันสร้างป้ายได้ไหมวะอยาก รู้จักซีฟูอ่ะ
<sighs> แม่งยังอย่าเบียวนะครับ
สร้างตัวอักษรซีฟูอะ
เฮ้ยอย่าพูดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
แม่ง เออเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
พอยังเนี่ยเต็มแล้วเนี่ย
เพื่อน
จึงลงไป
ผมให้มันไม่เห็นบล็อก
อยากเข้าไปเลยเข้าไปแล้วโอ้โห
ผมให้มันไม่เห็นบล็อกเหล็กอะไอ้ต่อไอ้รามเข้าใจปะ
ไอ้ยิงตกเลยตกอีกแล้ว เป็นไรเนี่ย หาอ่อนแรงเหรอ
เยอะ เรียกว่าท้อเลยอะเล่นเบสบอลมาท้อเลยอะ
มึงกากไงเลยท้อ
กูไม่เป็นนักลูกบางละจริงแล้วกูมาต่อบ้านดีกว่า
แบบท้อเลยอะท้อเลยอะไม่อยาก
โอเคมากูพร้อมสู้ละ กูได้ที่ขุดมาแล้วเย่ ไป กูรู้พร้อมลุยละใครจะไปกับกูปะ
นี่
ไอ้รามมากับกูมา
นะครับ
กูมีดาบเหล็กแล้วอ้า กูมีดาบเหล็กแล้วอ้า ไอ้เพิ่งอวดดาบเหล็กไม่นานกูตายเลย
สิ่งที่เกลียดที่สุดในการเล่น Bedwar คือการตก
<laughs> ค่อนข้างเจ็บ
ไอ้เหี้ย
แม่งหนักยิ่งกว่าโดนศัตรูมาทุบบ้านตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ วิโอเคครับผมถึงพวกผมอาจจะไม่ได้ช่ำชอง กูได้เหล็กมาเอ้ยกูได้เพชรมาแล้ว กูมาแก้มือแล้วครับไอ้น้องชาย
อ่ะ นี่มาลอง
เอ็มมาลอง เอ็มมาลองเพื่อ
นี่มาลอง
<laughs> ไอ้รามเอ็มมาล่อง <laughs> ของข้างเอ็มมาล่อง ว่าอะไรคือเอ็มมาล่องอะ
สีเหลือง
ฮะสีเหลืองมาเหรอ
ก็เหล็ก แล้วก็ดาบเหล็กด้วยไอ้ตัวมัน
เฮ้ยมันย่อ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 ไม่เป็นไรมันย่อมันย่อ
เฮ้ยมันมามันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหนีกูหนี ตรงนี้นักรบบางระจันต้องวิ่งหนี
ยอด
เฮ้ยมันต่อบล็อกสูงมันต่อบล็อกสูงมันจะไปติดมันจะไปทุบด้านบนกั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 นต่อประกันต่อประกัน
แล้วสีอะไรวะ
สีเหลืองเนี่ยมึงดูดิแม่งต่อเป็นหอคอยไอเฟลเลยน่ะ
เนี่ยสีแดงเนี่ย
เฮ้ยไอ้รามไอ้รามไอ้รามช่วยกูสู้สีเหลืองก่อนสีเหลืองมาแล้ว
เพชร
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตกใจช่วยกูสู้สีเหลือง
เพชร สีแดงกับเพชร โอ้
สัตว์สัตว์ทำกันกูไอ้เหี้ยกูตรงกูไอ้เหี้ย
เก่งมึงเก่งแค่ไหนมึงเก่งแค่ไหนมึงเก่ง
การบางละจันบางละจันกูจะตายแรกกูวิ่งหนีก่อน
มึงเก่งแค่ไหนมึงก็ไม่เจ๋งเท่ากับไอ้ละเอ้ยเฮียมึงต่อบล็อกโคตรเร็วอะอะไรวะเนี่ย กูมองไม่ทัน
แม่งเล่นในกูแน่เลย
แม่งกูมองไม่ทันเลยแม่งต่อบล็อกแบบไม่ได้ตั้งใจเลยอะโอ้โห
เออแม่งเก่าแบบปุ๊บปับปุ๊บปับ
กูไม่ไหวละ เฮ้ย โอ้โหกูวิ่งรอบสาม
ไม่เล่นแล้วนะ
<laughs> ไอ้รามอย่าเพิ่งถอดใจ ตาหน้ายังมีโอกาสเราแค่เสียเตียงเรายังไม่ตาย
จัดอะมันแบบเนียนๆเลยอะมึงดูทางที่มันขุดดิ
แม่งขุดไวจัดอะทำไมกูยังไม่เห็นเลยว่ามันมาตอนไหนวะ มันมาแล้วแม่ง
เนี่ยแม่งขุด
มันมาแล้วแม่งกระโดดตัวตายไหมเนี่ย เอากูก็ได้ iron armor แล้วนี่หว่า กูจะซื้อซ้ำทำไมวะเนี่ย กูไม่ไหวละ กูจะ get เล็กแล้วนะ
โอ้ไม่มีเพชรเลยอะ
ใครมาใครมาได้ยินเสียงได้ยินเสียง เตียงเราแตกแต่เรายังไม่ตายนะจ๊ะจริงจ้า
ฮะ ทำไมมีแค่3คนวะ
อีกคนหนึ่งตายแล้ว น่าจะอย่างนั้น ไม่ตายก็ออก อ่ะไอ้รามไปสู้กับอีกทีมหนึ่งกับกูก็
เอากู เก็บของให้ในกล่อง
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วราม
ไม่เอา
ไม่มีอะไรจะเสีย
เฮ้ยกูขอสร้างบ้านขอสร้างบ้าน
บ้าน
กูขาดอีกแค่3เหล็กกูจะได้ลมหายใจมังกร ใช่ป่าวะมันคืออะไรไม่รู้ ไงลมหายใจมังกร เดี๋ยววะ ดราก้อนบอล
คุณเล็กคุณเล็ก เราเริ่มคุณเร็วแล้ว
เราต้องเป็นทีมที่มีศักยภาพแม้ว่าทีมเราจะกากก็ตาม
มาไม่มีอะไรจะเสีย เสียชื่อกูบอทนเสียศักดิ์ศรีกูพ่อ เยอะ บางระจันมาแล้วเยอะฮ่าฮ่า
ไอเต้ทำไรอ่ะ
แก มังอาจ ไปเอาเพชรแล้วกลับมาโอ้โห เชี่ยเป็นอย่างเยอะ
สวยสวยสวย
อันนี้จะไม่เล่น
ตอนนี้ทีมเอ้ยเหลือเราแค่เหลือเรากับมันอย่างเดียวแต่เตียงมันยังไม่แตกเอาเลยไหมเอาเลยไหมไปเอาเตียงมันไอเต้ เอาที่คุณเหล็กกับดาบเอ๊ะกับขวานเหล็กขวานเหล็ก
ตอนนี้มีชีวิตเป็นเดิมพัน
เราต้องเอาเตียงมันก่อนตอนนี้ถ้าเราได้เตียงมันเราจะสูสีกับมันละ
ไอ้ตีกูมันมา
ไหนไหนไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยตก
เอามันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะไม่ใช่กูโดนตี
อ้า
กูรอดกูรอด
โอ้ไอ้รามเหลือคนเดียวแล้ว
ลามเรียนลาม
เอ้ยสองคนในเซิร์ฟไอ้ราม เอาเลยเอาเลยเตียงมันเตียงมันแอบไปลอยแอบไปลอยไอ้รามไม่มีคนกันเตียงเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้เฮ้ยมันมีคนกันเตียงคนนึงมึงไหวมึงไหว คนเดียวคนเดียว มันมาแล้วมันมาแล้วราม มันมาแล้วมันมาแล้วราม ไอ้รามหลังมึงมาอีกตัวนึงไอ้รามหลังมึงหลังมึงไอ้รามไอ้รามเร็ว ไอ้รามวิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้ลามวิ่งไอ้ลาม
ไอ้รามวิ่งไอ้ราม
ลาม
โอ้ได้ที่สอง โอ้โหอย่างนั้นเราได้ที่สองกูได้ MVP ด้วยเยี่ยม อ้าวไอ้รามได้ MVP เหรอไม่ใช่กูเอา อ๋อโอเคมันแสดงสมาชิกโอเค
ลม
โอ้